สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY ครับ
ค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเต๋อและพี่มิวนะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันได้เหมือนเดิม
ครับผม
ผ่านเพจ Facebook 9 m c o t นะคะ
ใช่แหละครับแล้วก็
ก่อนเข้ารายการเราคุยกันหลายเรื่องมาก
โอ้โหหลายเรื่องมากๆจริงๆนะฮะ
<laughs> ซึ่งไม่เกี่ยวกับข่าวที่เราจะเล่า
<laughs>
ข่าวที่เราจะเล่านะคะ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวต้องมาเตือนภัยกัน
ครับ
เรื่องของเหตุการณ์บนท้องถนนหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรถยนต์คันนี้ถึงขั้นเหินข้ามเกาะกลางถนน
โอ้โห
แล้วไปพุ่งชนกับข้างทางอ่ะ
ครับ
แล้วไฟลุกพรึบ
อือหือ
แถวแถวบ้านน้องเต๋อปาร้านอาหารช็อกโกแลต่วิว
ใช และแถวตรงนั้นน่ะคือมันจะเป็นถนนที่ค่อนข้างโล่งนะฮะเพราะฉะนั้นรถที่จะสัญจรไปมาในช่วงกลางคืนตรงนั้นน่ะจะค่อนข้างขับรถเร็วกัน
ค่ะ จะขับเร็ว คุณผู้ชมลองไปดูเหตุการณ์หน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบตี 3 เดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ควันขึ้นแบบนี้เลย
อือหือ
สน.บึงกลุ่มได้รับแจ้งนะคะ ตรงกันข้ามกับร้านอาหารช็อกโกแลตวิวถนนประเสริฐมนูกิจค่ะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยบางชันก็นำรถน้ำมา1คันไปที่เกิดเหตุ รถคันนี้ Honda Civic สีน้ำเงินนะคะ คือเหมือนแบบเหินมาเลยอะ
อืม
แล้วพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าริมทาง
ครับ
โอ้โหทั้งคันเลยมั้งเนาะอย่างเงี้ย
โอ้ก็เนี่ย
โอ้ย
ตั้งแต่แรกที่เราเห็นว่าตัวรถเองเนี่ยเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมฮะคือมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆจนตัวสีรถเนี่ยกลายเป็นสีขาวไปหมดเลยพี่มิ้ว
ใช่ถ้าเห็นภาพตอนนี้เอ๊ะรถสีอะไรเนี่ยเพราะมันโอ้โห
อ๋อเป็นคนละคันกันไปแล้วอ่ะ
ทั้งคันคุณผู้ชมกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เกือบครึ่งชั่วโมงค่ะรถยนต์เสียหายทั้งคันทีนี้คำถามสำคัญคือแล้วคนขับรถเป็นยังไงมีใครนั่งมาด้วยหรือเปล่า
อืม ครับ
คนที่ขับรถคันนี้เป็นผู้ชายนะคะแล้วก็มีผู้หญิงนั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บ ไปที่โรงพยาบาลนวเวชค่ะก็คือโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเนอะเพื่อที่จะไปตรวจสอบดูอาการบาดเจ็บว่าบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนแต่มีคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลค่อนข้างจะสอดคล้องกับคนในพื้นที่เหมือนน้องเต๋อคือถนนเส้นนี้คนขับรถเร็ว
ใกล้เลยครับ ครับ อืม
แล้วรถคันนี้ ขับมาเร็วมาก
ครับครับ
แล้วเหินข้ามเกาะกลางถนนแล้วเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า แล้วไฟเริ่มลุกไหม้จากใต้ห้องเครื่องยนต์
ครับ
แต่ยังดีนะคุณผู้ชมตอนเกิดเหตุพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นนะคะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันคือนำคนที่อยู่ในรถออกมาจากรถได้ทันก่อนที่เพลิงจะลุกไหม้รถทั้งคันนะคะ
อืม ครับ โอ้โห
คือตอนนี้ยังรักษาอาการบาดเจ็บของทั้งคนขับและผู้โดยสารผู้หญิงนะคะก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่แต่ต้องรอให้รักษาอาการให้หายก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะต้องไปพิสูจน์กัน
เราต้องสอบปากคำกันอีกทีหนึ่ง
ก็ ใช่เพราะช่วงเวลาเกิดเหตุมันก็เกือบตี 3 ด้วยแล้วขับรถเร็วหรือเปล่าแล้วก็มีคำถามเยอะแยะมากมายกับเหตุการณ์แบบนี้
ตี 3 แล้วด้วย ครับ แต่ว่าช่วงแถวนั้นคิดว่าน่าจะตรวจสอบได้ไม่ยากเพราะว่าน่าจะมีกล้องวงจรปิดก็อย่างที่บอกนะฮะเพราะว่า
นะคะไปไล่ดูเอา
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมครับเพราะว่าถนนไม่ว่าจะเป็นเส้นไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะถนนเส้นนี้นะฮะเพราะว่าถนนเส้นนี้เองกลางคืนเองเนี่ยมันเป็นถนนที่ค่อนข้างจะยาวแล้วมันก็ทำความเร็วได้สูงหลายคนก็อาจจะขับเร็วเกินไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นไหนก็แล้วแต่ก็ใช้ความเร็วแต่พอดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ต้องระมัดระวังค่ะอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นได้เสมอแล้วเราเล่าข่าวลักษณะแบบนี้ทุกวันจริงๆ
ใช่ครับนะฮะอ้าวมาอีกเรื่องหนึ่งครับผมเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้เหรอนะฮะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับมีหนุ่มคนหนึ่งคุณผู้ชมครับเขาไปงาน หมอลำน่าจะเป็นหนาห้านน่าไปเต้นอยู่หนาห้านนะไปหนาห้านมันก็ต้องมันก็ต้องโจ๊กมันก็ต้องลำงานมันก็ต้องเต้น่กันแบบสนุกสนานใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช โอ้แล้วท่าเต้นน่ะน้องเต๋อคือแบบ <laughs> พี่ไม่เห็นท่าเต้นแล้วแบบโอ้โห
ไปหนาห้านมันก็ต้องแบบว่าออกลีลากันหน่อย
เดี๋ยวนี้เขาต้องเต้นแบบนี้เนาะ
ผมก็ไม่รู้เพราะอะไร
รุ่นพี่มิวก็จะเต้นอีกแบบหนึ่งแต่ละช่วงวัยก็จะมีท่าเต้นที่แตกต่างกันออกไป <laughs> ใช่
ที่แตกต่างกันไปแต่ละเจนใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ปรากฏว่าพ่อหนุ่มคนนี้ครับเขาก็ไปเต้นอยู่หนาห้านเนี่ยนะฮะเต้นไปอยู่ดีๆมีชายคนหนึ่งเดินมาจากด้านหลังครับแล้วก็เตะเข้าไปที่หัวนะฮะแล้วก็วิ่งหนีไป
เอ้า
ซะอย่างนั้นเลย
อ้าว
ไปดูภาพเหตุการณ์กันครับ
แต่ท่าเต้นน่ะ
โอ้
อีกคนหนึ่งก็ใช้ย่อยอยู่แถวๆนั้นน่ะ
โอ้ย
อุ้ย
เนี่ยฮะ
โอ้ยคือจริงๆคลิปเนี้ยก่อนหน้าจะเตะอ่ะเขาก็จะแพนภาพไปเรื่อยๆใช่ปะคนอื่นๆก็เต้นท่าไม่ใช่ย่อยไปจากคนนี้นะ
ครับ ใช่ก็ไม่ใช่คนนี้คนเดียวที่เต้น
ที่เต้นแบบ
ท่าแบบว่ามหัศจรรย์น่ะนะฮะ
ตอนแรกอ่ะพี่มิวนึกว่าเขาเล่นกันนึกว่าเป็นเพื่อนกันแบบหมั่นไส้เพื่อน
คือ
แต่พอทีมงานของเราสโลว์ภาพแล้วซูมไปใกล้ๆอ่ะ
โอ้โห
โหมันแรงอ่ะ <laughs> มันแรงมากเลยอ่ะ
เสยขึ้นกกหูไปนิดนึงนะฮะเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่วัดป่าหนองงงตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับหลายคนที่ได้รับชมคลิปเนี่ยเขาก็เข้ามาตำหนิพฤติกรรมของชายคนที่เข้ามาก่อเหตุพี่เสื้อขาวเนี่ยนะฮะว่าเอ๊ะทำแบบนี้ได้ยังไงนะฮะแล้วก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีคือภาพที่เราให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเบลอภาพใช่ไหมล่ะฮะแต่ว่าภาพจริงๆเนี่ยมันชัดนะคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์ลง Facebook พร้อมเขียนข้อความครับระบุว่า เต้นอยู่ดีๆก็มาเตะเสยใครที่รู้จักหรือว่ารู้ที่อยู่สามารถบอกได้นะครับทักมาบอกได้เลยนะฮะหมอลำบ้านหลุบคือเตะแล้วก็หนีหายไปเลยส่วนคนรอบข้างมันเนี่ยก็ช่วยหนีด้วยนะครับพิกัดอย่างที่บอกไปบ้านหลุบครับแค่ไปเต้นผู้เสียหายเนี่ยเป็นนักดนตรีที่ไปดูการเล่นของวงเขาแล้วก็จะไปจอยกับวงหมอลำครับช่วยกันแชร์ไปเยอะๆหน่อยนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าวัดป่าหนองโง้งตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าตัวยุพินเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
<laughs> อยู่สมุทรสาคร
ครับ ไม่เกี่ยวกัน
<laughs> ก็ส่วนตัวยุพิน
ขอโทษครับ
<laughs> อยู่สมุทรสาคร
นะฮะแต่ว่าใครมีเบาะแสยังไงก็แจ้งไป
<laughs> อะไรอะพี่มิวอุตส่าห์ต่อให้น้องเต๋อ
นะฮะ <laughs> ได้ครับ อยู่สมุทรสาครนะฮะแต่ว่าพี่เสื้อขาวเนี่ยก็น่าจะยังอยู่ในพื้นที่นั่นแหละวัดป่าหนองงงตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยแหละฮะ
โอ้ยคือเห็นใจนะคือเราเข้าใจว่างานรื่นเริงทุกคนก็อยากสนุกแบบเต็มท่ี่แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องของความมึนเมาอะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าทำให้คนก่อเหตุอยู่ดีๆก็ไปเตะเข้าก้านคอคนนี้
ใช พี่ ครับ หรือมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหรือเปล่า
นั่นนะสิแล้วมันอันตรายมากนะเข้าตรงช่วงอย่างเงี้ย
เราก็ไม่รู้ ครับ อ๋อใช่โอ้โหอันตรายมากเอาเป็นว่าใครที่เห็นภาพแล้วรู้จักรู้หน้าค่าตาหรือว่าดูหน้าแล้วคุ้นๆนะฮะมีเบาะแสยังไงก็แจ้งเขาไปหน่อยนะครับที่วัดป่าหนองโงงนะฮะ
โอ้ตาย เดี๋ยวไปต่อกันอีกเวทีหนึ่งช่วงนี้ปลายปีก็จะมีการจัดงานรื่นเริงกันเยอะนะคะก็จะมีหลายๆข่าวที่เตือนเป็นอุทาหรณ์กันเอาไว้เหตุการณ์นี้เป็นคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งชื่อดังคุณใหม่พัชรีค่ะจัดงานเทศกาลงิ้วชุมแพที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอชุมแพนะคะปรากฏว่าระหว่างจัดงานเนี่ยค่ะลมแรง
ครับ อืม
มากแรงถึงขั้นที่ทำให้มีคนเจ็บมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูภาพค่ะ นี่นะคะเราวงกลมเอาไว้ให้ดูนี่
โอ้โห
โอ้โห
แล้วเวทีใหญ่มาก
โห คือมีคนเจ็บไป5คนคุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้น 3 ทุ่มครึ่งสนามเทศบาลเมืองชุมแพที่ขอนแก่นนะคะ
ครับ
เขาจัดงานเทศกาลงานงิ้วประจำปีงานมีตั้งแต่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายนแล้วก็คุณใหม่พัชรีกำลังแสดงอยู่บนเวทีเลยคนมาร่วมงานเยอะมาก
โอ้ ครับครับ
คนแน่นเลย
โอ้โห
แต่เราก็แหมลมมันแรงขนาดนั้นเลยเนาะดูสิ
นั่นสิฮะอ๋อ
ลมแรงมากจริงๆค่ะแล้วเหมือนทิศทางลมอ่ะพัดมาจากทางหลังเวที
ครับ
แล้วพัดมาด้านหน้าเห็นไหมกระแสลมมันมาทางนี้
ครับ อ๋อ
ทีเนี้ยชุดลำโพง ที่อยู่ฝั่งทางด้านขวา
ครับ
ถ้าหันหน้าเข้าเวทีอะค่ะ
ครับครับ
มันร่วงตกลงมา
ซึ่งมันเป็นแผงเลยนะมันไม่ใช่ลำโพงแค่
ใช่
1ตัวหรือว่า2ตัวคือมันเป็นแผงลำโพงคุณผู้ชมจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้คือคณะหมอลำเวลาที่เขาจัดกันลำโพงมันจะต้องต่อกันยาวเป็นแผงเนี่ยนะฮะโอ้โห
ใช่ แล้วมันเป็นเหมือนเป็นโครงสร้างเป็นป้ายโฆษณาของสปอนเซอร์ด้วยอะเนาะ
ครับครับ
ล้มลงมาเลย
โอ้โห
แล้วคนที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นได้รับบาดเจ็บไป5คนนะคะ
ครับ อื้อฮือ
แต่หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ช่วยกันยกโครงเหล็ก ยกลำโพง ยกป้ายสปอนเซอร์ออกเพื่อช่วยเหลือคนเจ็บเพราะคุณผู้ชมดูภาพนี้หลังจากมันล้มไปแล้วอะก็จะมีคนเจ็บติดอยู่ด้านใต้
ครับ โอ้จริงด้วย
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมแพนะคะ การแสดงก็ต้องยุติลงค่ะ ทีนี้เบื้องต้นสาเหตุก็คือลมแรงมากจริงๆไม่สามารถต้านแรงลมได้
ครับ
คือมันมีคำถามแหละเอาจริงว่าเอ๊ะเวทีแข็งแรงพอหรือเปล่าติดตั้งปลอดภัยไหมได้มาตรฐานไหมลมมันแรงถึงขั้นโอ้โหมันถล่มอย่างนี้เลยเหรอ
อืม ครับ เออ
ทีเนี้ยจากการติดตั้งทุกอย่างสิ่งของเวทีอะค่ะ
ครับ
ทีมงานยืนยันว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่จัดเวทีนี้อุปกรณ์ใหม่หมด
อืม
ทีมงานมีประสบการณ์ในการจัดตั้งเวที
ครับ
ทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานด้านความปลอดภัย
อืม
ยืนยันว่าเพราะลมมันแรงมากจริงๆทีเนี้ยทีมจัดงานเขาก็เลยบอกว่าต้องขอโทษและแสดงความเสียใจกับคนเจ็บด้วย
ครับครับ อืม
ก็คนเจ็บก็เจ็บไม่ได้มากนักนะคะเจ็บหนักๆกัน1คนอีก4 คนก็เจ็บเล็กน้อยแต่ยังไงก็ต้องขอโทษและขอเสียใจกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ครับ เออ ครับ โอ้โฮ
ก็จะถอดบทเรียนหลังจากนี้ก็จะดูเรื่องของความปลอดภัยให้มัน เข้มข้นมากขึ้น
อา ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าปลอดภัยแล้ว
เออ
ได้มาตรฐานแล้วแต่เราก็อาจจะต้องดูเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ
ครับ
ในพื้นที่ที่เราจัดงานด้วยนะคะอย่างที่มิ้วบอกอะค่ะกลับบ้านได้แล้ว4คนนะสำหรับคนเจ็บส่วนอีก 1คนยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตัวคุณใหม่พัชรีเองและทีมงานก็ไปเยี่ยมคนเจ็บถึงโรงพยาบาลเลยนะคะก็พร้อมให้ความช่วยเหลือทุกอย่างแล้วก็ไปให้กำลังใจด้วยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่ทางทีมจัดงานบอกว่าไม่ได้มีใครอยากจะให้มันเกิดไม่คาดคิดจริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เรื่องของลมอ่ะ
เออ ครับ อืม อืม นี่ โอ้โฮ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มันควบคุมไม่ได้จริงๆ
เพราะว่าทางทีมงานเขาก็ยืนยันแล้วว่าทุกอย่างทุกการติดตั้งทั้งอุปกรณ์เองฝีมือของช่างเองเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานความปลอดภัยเพราะว่านี่มันไม่ใช่งานแรกนะฮะผมเชื่อว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝีมือของช่างเองเนี่ยคือเขาต้องถอดประกอบถอดประกอบถอดประกอบคือทำกันคือหลับตาทำยังได้อะพูดง่ายๆนะฮะ
ใช่ก็คือเป็นอาชีพเขาอะเนาะเขาก็ทำจนเชี่ยวชาญแล้วเวทีของงานเนี้ยคือเวทีใหญ่ไงเป็นงานใหญ่ไม่ใช่งานเล็กๆน้อยๆที่แบบ
เป็นอาชีพเขาอะ ครับครับ อืม
ทำไปแบบชั่วคราวเพราะงานเขาก็จัดหลายวันแล้วบนเวทีก็มีการแสดงทุกคืนอย่างเงี้ยหมุนเวียนกันไปเขาก็ต้องจัดแบบมั่นคงแข็งแรงในระดับหนึ่งอะนะ
ครับ ครับครับ อืม ครับ อืมอันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ
สุดวิสัยค่ะ
นะฮะลมมันคงแรงมากจริงๆนะครับ อะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ อ้าวพาคุณผู้ชมมาชมควันหลงวันลอยกระทงกันต่อนะฮะอีกหนึ่งเทศกาลของปีที่จะมีควันหลงยาวกันต่อไปเป็นเดือนๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
<laughs> มักจะมีเทศกาลนี้นั่นก็คือวันลอยกระทงคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ของบ้านหลังหนึ่งครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะถูกดอกไม้ไฟที่ยิงขึ้นฟ้ากันในวันลอยกระทงเนี่ยนะฮะที่เราแหมคาดเดากันแล้ววันนั้นคุยกับพี่ก๊อฟบอกว่าวันนั้นน่ะเนี่ยวันลอยกระทงเนี่ยวันที่14
อืม
15เนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับดอกไม้ไฟประทัดพลุอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนซึ่งก็ตามนั้นจริงๆคุณผู้ชมครับคือที่จังหวัดเชียงใหม่มีดอกไม้ไฟยิงขึ้นฟ้าในวันลอยกระทงนะฮะแล้วก็ตกลงไปที่หลังคาบ้านแต่ปรากฏว่าหลังคาบ้านเนี่ยเขาติดโซลาร์เซลล์สิครับมันก็เลยได้รับความเสียหายนะฮะภาพมันก็เลยออกมาเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยฮะ
อืม โอ้โฮ
โอ้โห
ถ้าแบบโดนคน
นี่เท่ากับต้องเปลี่ยนทั้งแผงนะฮะแต่ว่าถ้าโดนคนก็อย่างที่พี่มิ้วบอก
ค่ะ
โอ้โห อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็โพสต์ความเสียหายของแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับที่ถูกดอกไม้ไฟตกใส่พร้อมข้อเขียนระบุข้อความว่าควันหลงวันลอยกระทงนะฮะดอกไม้ไฟบ้านไหนก็ไม่รู้เชิญมารับกลับไปด่วนปักมาบนหลังคายังไม่สะเทือนใจเท่ากับปักลงบนแผงโซลาร์เซลล์นะฮะผู้โพสต์ระบุต่อว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีประกันนะฮะช่างเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งแผงแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยใครจ่ายล่ะทีเนี้ย
โอ้โฮ
ค่าช่างก็ต้องจ่ายเองนะครับแล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้าดอกไม้ไฟนี้ตกใส่หัวคนไม่ต้องพูดถึงนะฮะถึงชีวิตแน่นอนหลังจากโพสต์นี้โพสต์ออกไปเนี่ยคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับเรื่องของความรับผิดชอบนะฮะว่าจริงๆถ้าเอาจริงๆก็คิดว่าน่าจะเป็นคนแถวๆนั้นแหละ
อื
ไม่น่าจะไกลนะฮะเพราะรัศมีของดอกไม้ไฟหรือว่าพลุแบบนี้
ม ค่ะ
มันก็คงกินอาณาเขตหรือว่ารัศมีไปได้ไม่ไกลหรอกอยู่แถวๆนั้นแหละ นะฮะคือถ้า จะออกมารับผิดชอบก็ควรจะออกมารับผิดชอบแหละ นะฮะคือถ้ารู้ว่าเป็นพลุของตัวเองที่ตัวเองจุดแล้วไปทำความเสียหายให้กับบ้านของคนอื่นเขาแบบนี้ก็ออกมารับผิดชอบเถอะครับ
แต่ อืม แต่มันก็จับมือใครดมยากมากเลยเนาะ
ใช
ว่าเป็นพลุของใครงานไหน
่
ใครเป็นคนจุด
นั่นสิฮะ
มันยากอะ
เพราะว่าคืนนั้นก็น่าจะจุดกันสนั่นนะฮะ
ถูก แต่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นน่ะ
ครับ
มันก็หาคนรับผิดชอบไม่ได้เลยแบบเนี้ย
ใช่ นะแล้วจะบอกว่า
โอ้น่าเห็นใจ
คือ ในหลายๆข่าวหลายๆกรณีเราพูดถึงเรื่องของกล้องวงจรปิดว่ามันสามารถเช็คได้นู่นนี่แต่อย่างกรณีแบบนี้
อืม ไม่ได้อะ
มันมาจากข้างบนไงพี่มันเช็คไม่ได้ไง
หรือเราอีกหน่อยต้องหันมุมกล้องไปบนหลังคาด้วย
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอยู่ดี
เออๆจริง
<laughs> ใช่ไหม
เออ
นะฮะเอาเป็นว่าใครเห็นข่าวนี้ก็ถ้ารู้ว่าเป็น ดอกไม้ไฟของคุณก็รับผิดชอบหน่อยแล้วกันนะฮะ
ส่วนเรื่องนี้เรามีความคืบหน้าให้ค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมก็คงจะสงสัยที่เราเคยนำเสนอข่าวไปเมื่อวานใช่ไหม
ครับ ครับครับเมื่อวาน
เมื่อวานเล่าเรื่องนี้ไป ไก่12ตัว ตายแบบ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคนสงสัยว่าเป็นกระสือเป็นเรื่องลี้ลับเป็นปอบมากินไก่หรือเปล่า
อืม เพราะว่าตายแบบว่าค่อนข้างจะผิดธรรมชาติแล้วก็ผิดรูปแบบนิดนึง
แปลก โดนกัดคอ
อา
แล้วก็เหมือนกับโดนกินเครื่องในเหมือนเลือกกินเฉพาะเครื่องในไก่
ครับ อืม
ชาวบ้านเขาเลยหวาดผวาเขากลัวมากเลยว่านี่เป็นปอบนี่เป็นกระสือหรือเปล่าที่มากินไก่มาฆ่าไก่ตาย
ครับ
ล่าสุดเราพยายามไปหาคำตอบมาให้และเราได้คำตอบมาแล้วค่ะเดี๋ยว
ครับ อาจารย์เบียร์ว่าไงฮะ
ลองดูภาพกันก่อนไหมว่าลักษณะของไก่เนี่ยมันตายแบบแปลกขนาดไหน
ครับ
คำตอบของเราก็คือไม่ใช่ปอบไม่ใช่กระสือ
ครับ
มันน่าจะเป็นฝีมือของพังพรหรือไม่ก็อีเห็นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าทางปศุสัตว์
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์มาค่ะเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะเล้าไก่ตรงนี้ค่ะที่ไก่ตายโดยไม่รู้สาเหตุ12ตัว
ครับครับ
คือเล้าไก่ตรงนี้อยู่ใกล้ป่า
อืม
แล้วพอไปดูซากของไก่ที่ตาย เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าโอ๊ยลักษณะแบบนี้ พังพรแนๆพังพรมันเป็นสัตว์กินเนื้อ
อ่า ครับ
พังพรมันชอบกัดที่หัวกัดที่คอ
อืม
และพังพรมันชอบกินเครื่องใน อันนี้พี่มิวเพิ่งรู้นะ
อ๋อ ครับ
พังพรมันชอบกินเครื่องใน
อืม
เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือพังพรที่อยู่ป่าใกล้ๆกับเล้าไก่อะค่ะ
อ๋อครับ
ทีนี้ถ้าไม่ใช่พังพรเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์บอกว่า
ครับ
รองลงมาที่อาจจะเป็นไปได้
ครับ
คืออีเห็นก็เป็นสัตว์นักล่าและมีพฤติกรรมคล้ายๆกับพังพรค่ะ
อืม อืม
แต่ที่ชาวบ้านเขากังวลใจและเขาก็หวาดกลัวเขาเชื่อในสิ่งลี้ลับ
ครับ
ว่าเป็นกระสือหรือเปล่า
เออ
เป็นปอบหรือเปล่า
ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
อืม
ถ้าอยากจะพิสูจน์ ก็ติดกล้องวงจรปิดไปเลย
อืมจะได้เห็นชัดๆอา
จะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือ เล้าเป็ดเล้าไก่หรือว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงเอาไว้อะก็อาจจะทำคอก
ครับ อืม
ที่มันปิดแน่นหนามิดชิด
ครับ
ไม่ให้อะไรแบบเล็ดลอดเข้าไปได้เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ที่เลี้ยงไว้ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
อืม เพราะว่าจากลาวที่เราเห็นในภาพเนี่ยจริงๆแล้วสัตว์ขนาดเล็กอย่างพังพอนหรือว่าอีเห็นเองเนี่ยนะครับมันยังสามารถเข้าไปได้นะครับเออ
มันเข้าไปได้เนาะ ทีนี้ก็มีสองทางให้ชาวบ้านลองดูนะคะเผื่อถ้ายังไม่มั่นใจว่าที่เจ้าหน้าที่บอกจริงหรือเปล่า
ครับ อืม
พังพรจริงหรือเปล่าอีเห็นจริงหรือเปล่าก็ลองดูว่าทำคอกให้มันแน่นหนาขึ้น
ครับ
ลองติดกล้องวงจรปิดดูไหมว่าแถวแถวรอบๆเล้าไก่หรือว่าเล้าเป็ดอะไรของเราเนี่ย
อืม ครับ
มีอะไรบ้าง
เพราะเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดก็สามารถติดได้แล้วก็ราคาก็ไม่สูงนักนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะอะก็แค่ไขข้อสงสัยนะครับถ้าสงสัยก็ทำตามที่ทางกรมปศุสัตว์บอกดีกว่า
ค่ะ
อ่ะคราวนี้พามาดูน้ำใจคนไทยนะครับ จากควันหลงของวันลอยกระทงอีกแล้วครับ
ควันหลงอีกแล้วเหรอคะ
อีกแล้วครับลอยกระทงลอยกระทงบอกแล้วว่าลอยกระทง1วันพันเหตุการณ์
ทำไมควันมันหลงไปไกลจังเลยคะ
ควันหลงมากเยอะมากๆเลยจริงๆครับผมอ้าวแต่ว่าคราวนี้เป็นเรื่องของน้ำใจคนไทยที่เขาช่วยเหลือกันนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็วันลอยกระทงเนี่ยแหละฮะมีรถเก๋งคันหนึ่งครับเขาขับรถตกบ่อลงไปครึ่งคันครับแต่ว่าโชคดีนะฮะที่คนแถวนั้นเนี่ยเห็นพอดีเขาก็เลยรีบวิ่งเข้ามาช่วยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ช่วยแค่คนขับเท่านั้นนะฮะแต่ต้องบอกว่าคือเขามากัน2คนคือไม่ได้ช่วยแค่คนขับแล้วคนที่นั่งข้างๆด้วยแต่ว่าช่วยดึงรถกันขึ้นมา
โห
ทั้งคัน
โห
โอ้โหขนาดนั้นเลยฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขาโพสต์คลิปครับเหตุการณ์เนี่ยถือว่าเป็นนาทีชีวิตเหมือนกันนะครับพลังแห่งความสามัคคีที่เกิดขึ้นได้ช่วยให้เก๋งเนี่ยพ้นขึ้นมาจากน้ำเลยคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่รถเก๋งคันหนึ่งกำลังจะจมลงไปในบ่อน้ำครับพบว่าช่วงเวลานั้นน่ะเป็นช่วงที่ฝนกำลังตกพอดีคาดว่าเจ้าของรถน่าจะไม่เห็นว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยเป็นบ่อน้ำนะครับก็เลยทำให้รถเก๋งเนี่ยพุ่งลงไปในบ่อแบบปริ่มๆอยู่ครึ่งคันเหมือนกำลังจะจมลงด้วยซึ่งวินาทีเดียวกันเนี่ยนะฮะคือคนแถวนั้นเนี่ยเห็นเหตุการณ์ก็วิ่งตรงเข้าไปที่รถเลยครับเพื่อรีบช่วยเหลือคนที่อยู่ในรถโดยไม่ได้ห่วงถึงเรื่องความเปียกหรือว่าจะได้รับอันตรายเลยก็ช่วยขึ้นมา2คนนะครับนะฮะช่วยออกมาได้พอหลังจากนั้นช่วยคนขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บจาก2คนที่วิ่งเข้าไปช่วยคนขับก็กลายเป็น10คนที่ลงไปช่วยดึงรถกลับขึ้นมาครับพยายามจะดึงรถขึ้นมาให้พ้นน้ำหลังจากที่จมลงไปในบ่อจนสุดท้ายก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นรถก็ขึ้นมาจากบ่อได้สำเร็จนะครับท่ามกลางความชื่นชมของคนไทยที่ไม่ทิ้งกันแล้วก็มีน้ำใจจริงๆนะฮะเหตุการณ์นี้โชคดีนะครับว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างไรนะฮะคนขับรถเนี่ยก็ปลอดภัยดีก็ถือว่าต้องโชคดีแหละว่าพี่ๆเขาเข้าไปช่วยทันนะฮะช่วยทั้งชีวิตด้วยแล้วก็ช่วยดึงรถขึ้นมาทั้งคันอีกด้วยโอ้โหสุดยอดมาก
โอ้โฮ อื เพราะว่าตอนจมลงไปก็คือครึ่งคันแล้วเนาะ
ครับ
แล้วการจะลากรถขึ้นมาจากน้ำอะมันไม่ง่ายเลยเป็นการช่วยกันโดยไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรช่วยเลยนะมือคนล้วนๆแบบช่วยกันดึงอะ
โอ้โห ใช่ ไม่มีอุปกรณ์ใช่แล้วฝนก็ตกกระหน่ำเลยนะฮะโอ้โหแล้วคน10กว่าคนเข้าไปลุมรถคันเดียวแล้วดึงจากหลังรถขึ้นมาจนรถพ้นขึ้นบ่อมาเนี่ยฮะโอ้โหถือว่าสุดยอดอันนี้ขอชื่นชมในน้ำใจจริงๆครับ
อื ม ใช่ใช่ โอ้โฮ ค่ะ อะ
น่ารักมากๆครับ
น่ารักจริงๆ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องเลยค่ะ